วัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการฝึกสเลอที่มีลักษณะการเล่นเป็นประโยคเพลงนะครับ ส่วนมาก อี พี นี้นะครับแล้วก็ลักษณะของสเลอแบบนี้จะใช้ในเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่าพวก woodwind นะครับหรือว่าเครื่องเป่าพวก brass wind ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนมากเขาเรียกว่าสเลอแบบประโยคเพลงนะครับ เช่นตัวนี้อ่ะครูตัวจะท่องให้ดูก่อนเนาะ โดโดเรมีฟามีเล โดเห็นไหมครับอันที่นี่คือหนึ่งประโยคโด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 นะครับเวลาเขาเป่าลักษณะแบบนี้เขาก็จะใช้เป็นลมเดียว นะครับก็จะใช้เป็นลมเดียวนะครับกีตาร์ก็ทำได้เหมือนกันแต่ต้องอาศัยเอฟเฟกต์นิดนึง นะครับมันก็จะสไลด์ยังไง อ่าแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่มีเสียงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ไม่ได้อาศัยตู้เนาะบางทีอาจจะมี delay ช่วยนะครับอาจจะมีเสียงแตกช่วยนะครับแล้วก็ท่อนนี้เหมือนกันก็จะเล่นเป็นประโยคเหมือนกันโดมีฟาซอนอ่าโดมีฟาซอนฟามีเลโด นะครับหรือว่า อ่า นี้ก็ได้นะครับอ่าสรุปแล้วนะครับสเลอรูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับจะใช้ในเครื่องเป่าซะส่วนใหญ่หรือว่าจะใช้ในประโยคเพลงที่มัน ต้องใช้ลมเดียวนะครับอาจจะเป็นหรือว่าถ้าเป็นกีตาร์ก็คือเอฟเฟกต์ที่มีเสียงหอนที่มีลักษณะค้างยาวเช่น อ่าดีด hammer on ทีเดียวเลยดีดสังเกตตัวดีดครั้งเดียวนะ เห็นนะครับ อ่า นะครับก็จะดีดครั้งเดียวเลยแบบนี้นะครับ อ่าลองดูลองศึกษาดูแล้วก็ลองฝึกรายละเอียดดูนะครับไม่ได้ยากเนาะสำหรับโน้ตสเลอนะครับให้จะเราจำหลักการง่ายๆก่อนนะครับสามหลักการนี้เวลาเอาไปใช้หนึ่ง มันเขียนอย่างไรแต่ละโน้ตแต่ละเครื่องหมายสองมันนับจังหวะอย่างไรนะครับแล้วก็สามคือมันปฏิบัติอย่างไรนะครับแล้วก็เราฝึกสัดส่วนนั้นนะองค์ประกอบนั้นนะบ่อยๆนะครับซ้ำๆฝึกให้เกิดความเข้าใจฝึกให้การเล่นมันมันคล่องตัวนะครับมันก็จะเล่นได้ในแบบที่ สมบูรณ์ขึ้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูตั๋วก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหลักการสเลอนะครับ ถ้าท่านไหนยังงงยังสงสัยยังมีปัญหาอยู่นะครับยังฝึกแล้วไม่ไปไหนมาไหนก็ครูตั๋วยินดีรับฟังปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไขร่วมกันให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ